ายดีทุกคน มื้อนี้เราสิได้เมือประเทศลาวแล้วเด้อ เมื่อมาถึงมุกดาหารแล้วก็ต้องมาอยู่ที่สมาคมไร่อ้อยมุกดาหารจ้า เราก็ต้องนอนที่นี่หนึ่งคืนนะจ๊ะ ที่นอนเจ้าหน้าที่เขาได้เตรียมพัดลมกับเป็นเตียงพับไว้ให้นะคะ Good night everyone. See you tomorrow. Good morning จ้า ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้เรียก แล้วก็เรียงลำดับคนมีเอกสาร เจ้าหน้าที่เขาก็จะมาส่งที่หน้าด่านเลยนะคะ คนไม่มีเอกสารก็ต้องไปที่ตม.ก่อนจ้า ย้ำไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทุกอย่างฟรีจ้า ตอนที่เจ้าหน้าที่เรียกให้ขึ้นรถฟังให้ดีๆนะคะ คนไม่มีเอกสารขึ้นรถไปตม.คนมีเอกสารมาที่หน้าด่าน อย่าขึ้นรถผิดนะคะ คือเราได้ถามพวกพี่ๆที่ไม่มีเอกสารแล้ว ไม่มีค่าใช้จ่ายเหมือนกันนะคะ แค่ไปกรอกเอกสารเฉยๆที่ตม.ไม่ได้จ่ายค่าใช้จ่ายอะไรทั้งนั้นนะคะ ไม่ต้องไปเชื่อที่ว่าตำรวจเอาเงินนู่นนี่นั่น ไม่เป็นความจริงนะคะ คือหนูมาเองไม่ได้เสียเงินเลยค่ะ ทุกคนแนมเห็นบ้านเฮาบ่ นู่นประเทศลาวอยู่ฝั่งนู่น สบายดีประเทศลาว ถึงประเทศลาวแล้วจ้า ลงจากรถก็ต้องเดินเหยียบแอลกอฮอล์ที่เจ้าหน้าที่เขาใส่ไว้ในถาดนะคะ ตรงนี้ก็ต้องยื่นเอกสารจ้า แล้วก็รอบัตรที่เจ้าหน้าที่เขาทำให้เพื่อเราที่จะได้ไปยื่นที่ศูนย์กักตัว หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะจ๊ะ อยู่ที่ด่านฝั่งลาวไม่ได้ถ่ายรูปนะจ๊ะ เจ้าหน้าที่เขาห้ามถ่ายรูปจ้ะ แล้วก็มาถึงที่กักตัวเราก็ได้ตรวจโควิดก่อนจะเข้าที่กักตัวนะจ๊ะ อยู่ที่กักตัวสะหวันนะเขต เจ้าหน้าที่เพิ่นดูแลดีนะจ๊ะ มีข้าวให้กิน3มื้อทุกอย่างฟรีจ้า คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากติดตามช่อง Tour aroynaw ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ดูแลตัวเองด้วยนะทุกคน บ๊ายบาย